ฮะหลังจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญท่านก็เลยออกมาชี้แจงเนี่ยนะครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันน่าจะเป็นการที่ไปจับประเด็น
ค่ะ ของผู้สื่อข่าว
แล้วเกิดการคาดเคลื่อน
อืม
ย้ำตรงจุดนี้ก็คือไม่มีการเรื่องของการอัพยาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ว่าจะมีการพิจารณาข้อหากับใครเพิ่มเติมหรือไม่โดยเฉพาะจ๊อบคนที่คาดว่านำขวดไวน์เนี่ยนะฮะเห็นบอกกลับบ้านแล้วทิ้งแก้วไวน์ลงแม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะเข้าข่ายอ๋อแสดงว่าภาพเงาเมื่อกี้นี้ใช่ไหมเขากำลังสงสัยว่าอาจจะต้องเข้าข่ายความผิดช่วยเหลือสนับสนุนปกปิดความผิดให้ผู้อื่นตรงจุดนี้ตำรวจเองเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการพิจารณาใช่ไหม
ไปเก็บที่บ้าน อืม อืม ใช่ค่ะ
ว่าอาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมส่วนที่ว่าห้าคนมีการเตรียมคำให้การและปกปิดความผิดซึ่งระหว่างนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะมีการดำเนินการเรื่องของการให้การเท็จหรือไม่แต่ที่แน่ๆก็คือไม่มีเรื่องของการที่มีข่าวบอกว่าอัพยา
ใช่ค่ะ เสพยา อืม
ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นการชี้แจงออกมาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้สำคัญเลยฮะกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้หลังจากออกอากาศไปเรื่องที่บอกว่าเรามีกล้องอมรินทร์ทีวีเนี่ยมีกล้องนะฮะเป็นช่วงเวลาที่ก่อนน้องจะตกน้ำแล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีคนส่งให้เรานี่ต้องขอบคุณมากอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะโผล่มาก็คือหลังจากน้องหายไปแล้วแต่ก็จะเห็นเรือก็คือหลังน้องตกน้ำมันก็เลยเกิดคำถามบอกเอ๊ะและไอ้จังหวะนั้นน่ะไอ้ช่วงที่มันค่อมแล้วหายไปเนี่ยที่เป็นช่วงน้องตกน้ำที่สันนิษฐานว่ามันประมาณสักสี่ทุ่มสามสิบสอง
ใช่ค่ะ สามสิบสอง
มันไปไหนก็ในเมื่อกล้องทุกโป๊ะเนี่ยมันจับได้หมดเลยตั้งแต่เรือแล่นมาเดี๋ยวทีมงานลองเปิดภาพตั้งแต่เรือแล่นมาก่อนก็ได้นะฮะเปิดภาพขึ้นมาประกอบหน่อยเอาตอนตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องเลย
อืม
คือก่อนเกิดเรื่องเนี่ยเราได้ภาพตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นเรือนะฮะของไฮโซปอ
คุณปออ่า
เขาจะล่องมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาสามทุ่มครึ่งไอ้ตอนนั้นเนี่ยมันจะผ่านแถวโป๊ะท่าพระรามห้า
พระรามห้า
คุณผู้ชมดูนะฮะเนี่ยมันมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยที่มันกำลังกลายมาเป็นประเด็นอีกคือสามทุ่มห้าสิบเจ็ดที่
เทเวศ
เออเทเวศเนี่ยนะฮะแล้วหลังจากนั้นตัวสุดท้ายที่อมรินทร์ได้มาคือสามทุ่มห้าสิบแปดอ่ะขอเปิดสามทุ่มห้าสิบแปดหน่อยตัวสุดท้ายก่อนจะเกิดเรื่องอ่ะสามทุ่มห้าสิบแปดก่อนนะฮะพอหลังจากสามทุ่มห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดก็เป็นเรื่องที่ทางด้านสสเต้เขาสงสัย
อ๋อ
อันนี้เราเคลียร์ปมนี้ไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปพิสูจน์กันต่อก่อนจะเกิดเรื่องสุดท้ายจริงๆคือสี่ทุ่มสิบ
ค่ะ สี่ทุ่มสิบนาทีค่ะ
แถวสะพานสังฮีเดี๋ยวดูสี่ทุ่มสิบนะฮะแล้วอยู่ๆกล้องก็หายวุบไปเลยฮะนี่คือตัวสุดท้ายที่เราได้มา
ก่อนเกิดเรื่องนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ได้ เพื่อจะไขปริศนาว่ากล้องหายไปไหนนะฮะช่วงนาทีสำคัญ เพราะในเมื่อสี่ทุ่มสิบคุณก็ยังเห็นว่ากล้องแตงโมเนี่ยเขามากับพวกกลุ่มนี้
ใช้ได้หมดค่ะ
อยู่ๆคุณผู้ชมฮะกล้องมันมาโผล่อีกทีเนี่ย
ก็คือสี่ทุ่มสามสิบสามนาทีที่เราเปิดไป
ขอดูตัวสี่ทุ่มสามสิบสามหน่อย
จุดวัดลุ่มนะคะถ้าคุณผู้ชมจำได้ที่เราเห็นว่าเรือลำนี้อยู่ดีๆก็ลอยลำอันนี้คือตัวที่เราเคยเปิดให้คุณผู้ชมดู
นี่ จังหวะน้องตกน้ำมันดับปุ๊บไปเลย
ค่ะ
จนเมื่อวานนี้เราพยายามถามบางท่านบอกพี่เอาจริงถามตรงๆนะกล้องไปไหนช่วงแตงโมตกน้ำ เขาก็ให้ข้อมูลกลับมาบอกกล้องเสีย คุณผู้ชมฮะล่าสุด ก็ต้องขอบคุณบางท่านที่สุดท้ายก็ส่งกลับมาให้เราใหม่ บอกกับอมรินทร์ทีวีว่ากล้องไม่เสียฮะ ประเด็นก็คือว่าวินาทีช่วงน้องตกน้ำ กล้องมันจับเอาไว้ได้ ขอให้ดูภาพช่วงเวลาสี่ทุ่มยี่สิบหกถูกไหมฝ้าย
ใช่ค่ะ
จนถึง
เอ่อสี่ทุ่มสามสิบสามเลยก็คือมาบรรจบกันกับกับตัวที่เรามี
นี่ นี่คือหลักฐานสำคัญนะฮะวินาทีที่เกิดอุบัติเกิดเหตุการณ์แตงโมจมน้ำ
เกิดเหตุ
หลักฐานชิ้นนี้ มันคือช่วงตั้งแต่สี่ทุ่มยี่สิบหก
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าภาพมันดับไปไม่มีหลักฐานตรงนี้วันนี้มีคนส่งมาให้ขอบคุณมากๆได้หลักฐานแล้วนะฮะเป็นยังไงฝ้าย
ไล่ภาพไปเรื่อยๆเลยนะคะจุดตรงนี้จะค่อนข้างไกลสักนิดนึงแต่ว่าเรือที่ที่ขับมาเนี่ยค่ะมันจะอยู่ไกลมากเนื่องจากว่ามันจะมีเรือขนทรายที่กำลังบังเรือสปีดโบ๊ทอยู่โดยวินาทีตอนนี้เราไล่ไปเรื่อยๆคือจริงๆน่ะช่วงที่จะต้องเห็นจริงๆคือสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาทีปรากฏว่าเรือขนทราย เคลื่อนผ่านสปีดโบ๊ทหมดเลย
คือน้องตกคือสี่ทุ่มสามสิบ